ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการสมัครกับแอปพลิเคชัน Radars Point นะครับ แอปพลิเคชัน Radars Point คืออะไรครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปแนะนำแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับงั้นผมบอกคร่าวๆก่อนนะครับ แอปพลิเคชัน Radars Point ก็คือเป็นแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ต้องการลงทุนโดยไม่ต้องใช้เงินครับงงใช่ไหมครับ ลงทุนโดยไม่ต้องใช้เงินคืออะไรครับก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้ครับจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการลิงก์ไปยังแอปพลิเคชันช็อปออนไลน์ต่างๆครับเช่น Shopee Lazada Nike พวกจองที่พักโรงแรมต่างๆครับ ทีนี้เมื่อเราช็อปออนไลน์แล้วครับเราก็จะได้คะแนนมาที่แอป Radars Point ตัวนี้ครับ และแอป Radars Point ตัวนี้ครับก็จะสะสมคะแนนหรือเป็นเหรียญครับ ซึ่งเหรียญนี้ครับปกติเราสะสมไปแล้วแลกของรางวัลครับ แต่แอปพลิเคชัน Radars Point ตัวนี้ครับเหรียญหรือ Point ที่เราสะสมมานี้ครับสามารถเอาไปลงทุนต่างๆในแอปพลิเคชันได้ครับซึ่งในแอปพลิเคชันนี้เขาก็จะมีให้เลือกรูปแบบการลงทุนต่างๆมากมายครับเช่นการซื้อสินทรัพย์พวกหุ้น SET50 พวกทองพวกบิตคอยน์พวกนี้ครับหรือเราสามารถเลือกลงทุนเองได้ครับเช่นเราอยากร่วมลงทุนกับ 7-Eleven ปตท.ท่าอากาศยานไทย Facebook Google Apple Tesla เยอะแยะมากมายเลยครับ โอเค ทีนี้สำหรับคลิปนี้ครับเป็นขั้นตอนของการสมัคร Radars Point ครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วสนใจครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ เมื่อท่านคลิกลิงก์สมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ครับท่านก็จะมาเจอที่หน้าให้ลงทะเบียนตรงนี้ครับ แนะนำให้เป็นลงทะเบียนที่อีเมลครับ ตรงช่องอีเมลตรงนี้ครับให้ใส่อีเมลที่ใช้ได้จริงของท่านครับแนะนำเป็น Gmail ครับ ส่วน password ตรงนี้ครับท่านก็ใส่ password ของท่านและท่านต้องจดและต้องจำไว้ด้วยนะครับ password ที่ตั้งควรจะเป็น8ตัวอักษรครับก็มีทั้งตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะ โอเคเมื่อท่านใส่อีเมลแล้วก็ password เรียบร้อยแล้วครับให้ท่านคลิกตรงที่คำว่า Register ตรงสีส้มๆตรงนี้ครับ โอเคเมื่อท่านคลิกลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทางระบบก็จะนำมาที่หน้าของเว็บไซต์ของ Radars Point ครับ ซึ่งหน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ทีนี้เราลองมาดูเมนูของเว็บไซต์ก่อนครับนี่เมื่อคลิกตรงนี้ครับก็จะมีเมนูให้ดาวน์โหลดครับให้ทุกท่านคลิกไปที่ดาวน์โหลดครับ ตรงหน้านี้ก็จะเป็น นี่เขาก็จะแนะนำครับเมื่อเราชวนเพื่อนตอนนี้ได้เท่าไหร่กี่แต้มกี่คะแนน นี่ครับมาตรงนี้ครับ ปลดล็อกการช็อปครับก็คือ แอป Radars Point ตัวนี้ครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันนี้ครับให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android ได้ด้วยครับ ให้คลิกที่ดาวน์โหลด now ตรงนี้ครับ ของผมเป็น Android ใช่ไหมครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าของ Play Store เนาะของ Play Store แล้วก็คลิกที่ติดตั้งตรงนี้เลยครับ โอเคครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็คลิกที่เปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะพาเรามาที่แอป Radars Point ครับ หน้าตาแบบนี้เนาะ สีส้มๆครับ ให้กดถัดไปเรื่อยๆครับ เมื่อสุดแล้วครับ ให้คลิกที่ช็อปเลยตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่เข้าสู่ระบบตรงนี้ครับ ตะกี้เราได้ลงทะเบียนไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็คลิกที่ลงทะเบียนด้วยอีเมลครับ แล้วก็อย่าลืมใส่รหัสผ่านที่เราลงทะเบียนไปแล้วครับ ให้เช็ครหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับ คลิกที่ลูกตาดูก็ได้ครับ เมื่อตรวจสอบถูกต้องแล้วครับ ให้คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ครับ เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้เสร็จครับทีนี้เขาก็จะพามาที่หน้าแอปพลิเคชันของ Radars Point ครับ สังเกตเห็นครับตอนนี้ Point ที่ผมได้ก็คือ 28 Point ครับ แอปก็ ให้ผู้แนะนำ 28 Point แล้วก็เราที่ดาวน์โหลดอีก 28 Point ครับณเวลานี้เนาะ บางคนทำไมบอกว่าทำไมไม่ดาวน์โหลดแอป ทีเดียวเลย ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปมาเลยก็ได้ครับ แต่ท่านจะไม่ได้ Point ฟรีตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมได้ 28 Point เนาะ ดังนั้นครับ แนะนำให้คลิกที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ครับ เพื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ครับ แล้วก็เข้าแอปมาครับ ค่อยมา ล็อกอินเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็จะได้แต้มสะสมที่อยู่ในแอป แล้วก็ช้อปปิ้งนี่ก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ซึ่ง ในเว็บไซต์เราอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ เราก็อาจจะมาคลิกช้อปปิ้งผ่านลิงก์ในแอปเลยครับ เช่นสมมุติเราจะช้อปปิ้งกับ Shopee ใช่ไหมครับ เราก็เข้ามาที่แอป Radars Point ก่อนครับ แล้วก็มาเลือกที่ Shopee ครับ ทางระบบก็จะลิงก์ไปยังแอปพลิเคชัน Shopee ครับ นี่ครับ แอปก็จะพามาที่ แอป Shopee อีกครั้งหนึ่งครับ เราก็มาเลือก สินค้าใน Shopee เลยครับ แล้วก็กดช้อปปิ้งได้เลยครับ เนาะ เมื่อเรากดช้อปปิ้งสั่งซื้อแล้วก็เมื่อมีการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทาง Shopee ก็จะแจ้งไปยัง Radars Point ครับว่ามีการ ซื้อสินค้าจริง แล้วแต้ม ก็จะมาสะสมที่แอป Radars Point ของเราตรงนี้ครับ แอปเราก็จะเพิ่มขึ้น ตามเปอร์เซ็นต์ ของ Shopee ที่ให้ครับ ในที่นี้เขาให้ 11% เนาะ ให้ 11% ซึ่งรายละเอียดของแต่ละแอปที่อยู่ใน Radars Point นี้ครับ อย่างสมมุติ Shopee นี้ครับ ให้กดที่เครื่องหมายตัว i ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่เขาก็จะบอกว่าแอป Shopee นี่ให้ point เงินคืนสูงสุด 11% แล้วบอกรายละเอียดด้วยครับว่า ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ของ Shopee นี่เอาไป 11% เต็ม แต่ถ้าเป็นลูกค้าปัจจุบันของ Shopee นี่ก็จะเอาไป 0.4% แบบนี้ครับ แล้วก็บอกรายละเอียดว่าการจะได้ point นี่ต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ก็ลองเข้าไปอ่านกันดูครับ อย่างสมมุติของ Lazada ครับ นี่ครับ Lazada เขาก็จะให้ 6% อ๋อลูกค้าใหม่ก็จะให้ 6% ลูกค้าปัจจุบันก็จะให้ 0.35 แบบนี้ครับ ก็ลองเข้าไปอ่านดู กดที่ตัว i เนาะ อ่ะโอเค ทีนี้หน้าตาของแอปนี่ครับ จะดูง่ายกว่าในเว็บไซต์ครับ นี่ท่านสนใจที่จะช็อป ร้านค้าออนไลน์ร้านไหนครับ ก็สามารถเลือกช็อปได้เลยครับ เนาะมีเยอะมากมายอย่างที่บอกไป แล้วก็มีโปรโมชั่นครับโปรโมชั่น แล้วก็มีหมวดหมู่สินค้าให้เลือกครับกรณีที่อยากเลือกเป็นหมวดหมู่เนาะ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ อันดับแรกครับให้ไปที่โปรไฟล์ครับที่เมนูด้านล่างตรงนี้ครับโปรไฟล์ ให้เราทำการ ดูข้อมูลผู้ใช้งานครับ เราก็เข้าไปเลือกก่อนครับ ว่าชื่อผู้ใช้เราอะไรเบอร์โทรอะไรก็ให้เพิ่มเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ท่านก็เพิ่มเบอร์โทรศัพท์วันเดือนปีเกิดเพศพวกนี้เอาไว้เลยครับ เพื่อที่จะ ส่งผลดีนะครับในการลงทะเบียนให้เสร็จสมบูรณ์ครับ แล้วก็มีเมนูอื่นๆครับมีตรวจสอบ point ล่าสุด ได้กี่ point แล้วก็ประวัติการชวนเพื่อนเราชวนเพื่อนกี่คนแล้วแบบนี้ครับ มี point แลกเงินแลกสินค้าครับ นี่จะเอา point ที่เราได้นี่ครับเอามาเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้ครับเนาะมาเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้หรือจะเอา point นี้มาแลกเป็นสินค้าก็ได้ครับซึ่ง สินค้าที่ให้แลกนะตัวนี้ก็มีน่าสนใจมากเลยครับ นี่ครับ แล้วก็บอกจำนวน point ครับที่เราต้องการจะไปแลกได้เนาะ โอเคทีนี้มาดูที่เมนูด้านล่างครับ Grow ที่เป็นรูปเหมือนต้นไม้กระถางต้นไม้ตรงนี้ครับ ตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้ก็คือเมื่อเรามีแต้มแล้วครับมี Radars Point แต้มแล้วครับคลิกตรงที่คำว่าต้นแอปเปิลนี่ครับเห็นไหมครับ การเติบโตของต้นไม้แบ่งตาม point ก็คือถ้าเราได้0ถึง150 point ครับ ระบบจะลงทุนต้นแอปเปิลให้เราครับ หรือถ้าเราได้มากกว่า150 point ถึง 1,000 point ครับ ระบบก็จะลงทุนต้นพีชให้เราครับ แล้วก็ถ้า 1,000 point ขึ้นไปก็จะลงทุนที่ต้นซากุระแบบนี้ครับ ทีนี้เมื่อระยะเวลาผ่านไปครับ ต้นไม้ของเราครับเติบใหญ่ขึ้นทุกวันครับ แล้วเราก็จะปลดล็อกไปเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งใช่ไหมครับที่เมื่อปลดล็อกครบทุกอย่างแล้วครับ ทางแอปบอกว่าจะไปปลูกต้นไม้ให้กับเราจริงๆด้วยครับ โดยเขาจะส่งภาพถ่ายต้นไม้นี้ครับส่งมายังในแชทโปรไฟล์ของเราครับโอ้เจ๋งมากเลยทีเดียวครับ ทีนี้กลับไปที่หน้าหลักครับ โอเคมาตรงที่หน้าหลักครับเรามาดูตรง point ที่เราได้ครับ28 point คืออะไรpoint คืออะไรครับเขาก็บอกว่า point คือ สิ่งที่คุณจะได้จากการช็อปออนไลน์ผ่าน Radars Point ครับแล้วทำอะไรได้บ้างก็แลกเป็นเงินได้ครับแล้วก็ เอาแต้มจากบัตรเครดิตนี้มาแลกเป็น point ก็ได้ครับ หรือเอา point เนี่ยไปแลกเป็นของรางวัลก็ได้ครับหรือจะเอาไปลงทุนแบบนี้ครับ ทีนี้มาดูตรงเมนูตรงนี้ครับตรงแค่ช็อปก็เหมือนได้เป็นเจ้าของกิจการครับ ให้คลิกที่เลือกเลยตรงนี้ครับ เขาก็จะมีคำอธิบายใช่ไหมครับสถานะของ point มี2แบบก็คือรอเลือกแผนแล้วก็ลงทุน แล้วก็เลือกแผนแล้วก็ถอนเงินได้ครับเราลองกดรายละเอียดเข้าไปดูครับ นี่เขาก็อธิบายไปครับว่าสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ point คืออะไรครับสถานะของ point ครับ รอเลือกแผนก็คือ point ที่ได้รับภายใน 48 ชั่วโมงนี้ครับหลังการสั่งซื้อสำเร็จ การลงทุนแล้วก็คือเมื่อเรา ได้ point มาแล้วครับแล้วนำ point ไปลงทุนมันก็จะนับเป็นการลงทุนเริ่มต้นให้เลยครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ กรณีที่คำสั่งซื้อครับผ่านการอนุมัติจากร้านค้าแล้วครับ แล้วเกิดข้อผิดพลาดเช่นไม่มีการอนุมัติการซื้อขายในแอปร้านค้าครับ เราก็จะไม่ได้ point แบบนี้ครับเนาะ ทีนี้ครับตรงนี้ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับก็คือการเลือกแผนการลงทุนได้ตอนไหน ก็คือเมื่อเราได้รับ point เสร็จแล้วครับ เราควรจะกดแผนการลงทุนภายใน 72 ชั่วโมง หากเราไม่เลือกแผนการลงทุนครับระบบจะเลือกการลงทุนให้อัตโนมัติครับซึ่งระบบจะเลือกให้อัตโนมัติก็จะเป็นลงทุนในหุ้น SET50 ครับพวกทองพวกบิตคอยน์แบบนี้ครับ ก็คือระบบเลือกให้เนาะอัตโนมัติ เมื่อระบบเลือกให้อัตโนมัติแล้วครับ เราจะไม่สามารถสับเปลี่ยนแผนการลงทุนได้ครับ ดังนั้นครับเมื่อท่านได้ point ท่านอยากให้ระบบจัดการให้อัตโนมัติ หรืออยากเลือกแผนการลงทุนเอง ท่านก็สามารถไปกำหนดแผนการลงทุนเองได้ครับ เช่นอยากลงทุนในเซเว่น ปตท. Google Facebook พวกนี้ครับ เราก็สามารถไปเลือกลงทุนก่อนที่ ระบบจะลงทุนให้อัตโนมัติก็คือก่อน หรือภายใน 72 ชั่วโมงครับ คำถามอีกหนึ่งอย่างก็คือถอน point ได้ตอนไหน ระบบก็แจ้งว่าเราสามารถถอน point นี่ ได้ เมื่อ point เราได้รับการอนุมัติจากร้านค้าแล้วก็คือตั้งแต่ 1,000 point ขึ้นไป ต่อแผนการลงทุนครับ ก็คือเราลงทุนแผนไหนเมื่อเราได้ครบ 1,000 point เราก็สามารถถอนได้ครับ ซึ่งระบบ ของแอปนี่เขาบอกว่า1 point เท่ากับ 1 บาทครับ นอน1 point เท่ากับ 1 บาท อ่ะโอเค ทีนี้ครับเมื่อผม back กลับมาแล้วก็จะมาที่หน้า point ที่เราได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ระบบขึ้นสถานะว่ารอเลือกแผนครับ ก็คืออย่างที่บอกไปเราจะต้องเลือกแผนภายใน 72 ชั่วโมง ถ้าเราไม่เลือกแผนตามความต้องการของเราระบบจะลงทุนให้อัตโนมัติครับ ดังนั้นเราลองมาเลือกแผนดูครับ คลิกที่เลือกแผนตรงนี้ครับ นี่ครับ เขาบอกว่าจะถอนเงินได้เมื่อมี 1,000 point ต่อ 1 แผนครับ ต่อแผนนั้นๆเนาะ มาดูเลือกแผนการลงทุนครับนี่ครับเยอะแยะมากมายเลยครับ เรามาไล่ดูอย่างคร่าวๆครับ ด้านซ้ายบนก็จะเป็นหุ้นทองคำบิตคอยน์นี่ครับ เป็นส่วนหนึ่งของ Apple นี่ครับนี่มีหุ้นใน Apple ครับหรือจะเป็นส่วนหนึ่งของ Tesla ครับ หรือจะอยากเป็นส่วนหนึ่งของ Facebook ก็ได้ครับของ Line ของ Netflix ของ Xiaomi ครับ หรือเจ้าของกิจการร้านอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายครับ Alibaba Starbucks ก็มีครับ Amazon ก็มีครับ Alphabet ปตทครับ AIS 7 ครับ AOT อากาศยานไทยครับ ซึ่งตอนนี้ครับระบบมีให้เลือกตามที่แจ้งเนาะตามที่เห็นตอนนี้ครับซึ่งอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มอีกก็ได้ครับ แต่ณตอนนี้ผมว่าเยอะแล้วเนาะเยอะแล้วครับ เราก็เลือกลงทุนได้เลยครับว่าเราสนใจจะเลือกลงทุนที่ กิจการของใครครับเนาะ อ่ะโอเคก็ เสร็จแล้วครับสำหรับการลงทะเบียน เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Redars Point ครับ เป็นแอปพลิเคชันซึ่ง สำหรับคนไหนที่ต้องการลงทุนโดยไม่ต้องใช้เงินครับซึ่งเขาจะใช้แต้มที่เราไป Shopping Online นี่แหละ เนาะเอามาผลิดอกออกผลให้ครับท่านไหนที่สนใจกับแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ ก็สามารถดาวน์โหลดกับลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ครับ ซึ่งขั้นตอนในการลงทะเบียนก็อยู่ในคลิปนี้ครับสามารถย้อนกลับไปดูได้โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ